君への想いが高まって限りなき力生まれる。求めるならばどこまでも変わらぬ絆振りかざそう We are hope。
ว่าจะแฮปแฮปพี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate หก บางครั้งอาจจะถึง rate สิบ มีทั้งระบบ ไอ ดี Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนกางเกง แล้วก็สวัสดีคนที่ชอบวันพีชกันทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Project One Piece ต่อนะฮะ โอ้ยชื่อมึงล่อแบบล่อตีนมากเลย ล่อลิขสิทธิ์มากๆเลยฮะ ตอนนี้เขาห่วงลิขสิทธิ์อยู่ map นี้ไม่เกรงใจเลยฮะ กูตั้งชื่อนี่เลย Project One Piece โคตรตรง อ่ะ map นี้นะฮะ ก็จริงมันก็มาสักพักแล้วปะผมอยากรู้เหมือนกันว่า map มันจะดีขนาดไหน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมาตรฐานใหม่ map วันพีชของเราก็คือแกนพีชออนไลน์นะทุกคนนะ map นั้นคือขึ้นหิ้งแล้วตอนนี้นะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะพาแฟนของผมมาเล่นด้วยเพราะหลายคนก็ request มาว่า พี่มึงจะเอาแฟนมึงมาเล่นกับมึงหน่อยเซกูไม่เห็นมึงเอามาเล่นเลยนี่มึงเลิกกันแล้วหรือยังวะเนี่ยนะครับโอเคได้นะคลิปนี้เดี๋ยวผมมาสอนแฟนเล่นแบบแนววันพีชละกันแบบแนวฟาร์มนะไหนแปลแบบนี้กันสักหน่อยละกันนะครับนะเพราะตอนนี้มีโค้ดใหม่ด้วยผลปีศาจจะมี ฟื้นลัก หมุน ประตู แรงโน้มถ่วงควบคุมแสงสั่นสะเทือน สิ่งกีดขวาง เชือก น้ำแข็ง มืดสายฟ้าฟินิกซ์นะฮะโอเคนะครับก็น่าจะเป็นแบบ map ทั่วๆไปแหละเอ้ยคนเล่นก็เยอะอยู่นะ สองพัน เลยนะทุกคน ตัวระบุผลปีศาจนะครับพศหนึ่งสี่สี่เก้า อะไรเนี่ยเฮ้ยมึงแปลอะไรของมึงเนี่ยโอ้เรือเร็วนะฮะแล้วก็ฮาคิราชัน แล้วก็ server time นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซื้อไปทำไมนะนะเออซื้อไปทำไมวะอยากรู้เหมือนกันซื้อไปเพื่ออะไรโอเคผมเอาแค่นี้ก่อนละกันนะฮาคิราชันผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เอาเรือเร็วไว้ก่อนเผื่อเอาไว้ขี่เล่นไงแล้วก็ create server ด้วยดีไหมเออผมว่าเราน่าจะเล่นแบบในเซิร์ฟวีน่าจะดีกว่านะ bye เลยแล้วกันเดี๋ยวผมเอาแฟนลากแฟนเข้ามาแล้วกันลุย
<laughs>
<laughs> แต่งตัวแล้วครับนี่อ่ะไหนดูซิ ดูซิโอ้โห
อะไรอะไร
<laughs> โดฟามิงโก เวอร์ชันอะไรนี่โอ้สีชมพู นี่ต้องเจอผม เอสลูฟีดมันอัคคีรู้จักว่าโอเคก็อยู่กับผมซินนะฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับเราอยู่กันในโปรเจกต์ One Piece นะฮะกับใครเอ่ยนี่ใครเนี่ย
อืมนิชิล่าไง
นิซิล่าไงจะใครล่ะ <laughs> ว่า
แล้ว
ก็จะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อพลาดคลิปดูใหม่ๆวันนี้เราจะมาสอนเล่นแบบนี้กันแล้วก็สอนนี่เลยสอนมีเล่นแบบนี้ด้วยเคยเล่นปะเนี่ยมาวันพีซอะนะวันปีดนะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคยเลย
วันวันเล่นแต่แบบอะไรอ่ะ
ใช่ ไม่เคย
นะ
โรบีท
โอ้โอเคเดี๋ยวจะมาสอนกันเดี๋ยวมาดูแถบเมนูกันก่อนดีกว่าตรงนี้จะมีชื่อมี เอช พี ที่เป็นเลือดของเรานะแล้วก็ เอ็กซ์ พี นะครับอ่ะมันจะบอกด้วยว่าเราเลเวลหนึ่งนะทุกคนแล้วก็มีหน้า stat ด้วยมีกด M ดูนี่มันกดหน้า stat ได้ด้วยอ่ะโรบิทมีป่ะหน้า stat ไม่มีไม่มีหรอก สามารถอัพ
<laughs>
strength sword defense gun Devil Fruit แล้วก็มีเงินเบลีด้วยเริ่มต้นมาที่หนึ่งร้อยแนะนำก็อัพ strength ไปก่อน skill นะฮะก็จะมี Devil Fruit นะครับตอนนี้มันบอกว่าผมไม่มี weapon ก็ไม่มีตรงนี้ shop นะฮะนี่ซื้อคูณสอง เอ็กซ์ พี ได้ด้วย หนึ่งชั่วโมงหนึ่งร้อย Robux <laughs> จัดไปเลยไปไปทำ quest กันดีกว่ามาตามมาเลยเฮ้ยตรงนี้มันบาร์กี้ บาร์กี้ขายดาบด้วยเนี่ยว้าว สองหมื่นห้าพัน นะฮะ cutlass ดาบเริ่มต้นนะครับเอ้ยแต่ดาบมันรูปทรงเหมือนเซเบอร์เลยรู้จักเซเบอร์ปะ
ไม่รู้จัก
โอเค กูหลุด
ป้า
โอเคกูหลุด
เขาหลุด <laughs>
Developer shutdown server โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผู้พัฒนาแกล้งเราไปเมื่อกี้ฮะปิดเซิร์ฟต่อหน้าต่อตากูเลยโอ้โหนะฮะทำกันได้ลงคอไปมีเราจะไป ฟาร์มเวลกันตรงนี้เลยนี่นี่รับ quest ตรงนี้ รับ quest ตรงนี้เลยกด quest เขามีคูณสองด้วยนะนะมันก็เลยแบบได้ เอ็กซ์ พี เยอะหน่อยนี่กดกดเลขหนึ่ง
โอเค
กดเลขหนึ่งก็จะมีหมัดออกมาสามารถต่อยได้อย่างเงี้ย
อะไรเลย อ๋อโอเค
ไปเลย ชอบตัวไหนต่อยตัวนั้นเย้อีนี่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 เอ้ยโอ้ยโอ้ย level up รัวๆมันต้องต่อยห้าตัวเลย ต่อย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 นี่นี่นี่
เขาจะตายแล้ว
ตายก็ถอยก่อนเขาก็จะตายแล้วเหมือนกัน
<laughs>
เลือดเหลือสิบสามเลือดเหลือหกแล้วไม่นะ
ป้ามาเอามา
แย่นี่ ลุมเลยลุมสกามันลุมสกามันนี่ นี่
โอ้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 
เออเออ
แก้ว
ตายโหงเลยนี่โอ้ย quest เสร็จแล้ว
โอ้โอ้โอ้
quest เสร็จแล้วมีมาช่วยช่วยช่วยต้องช่วย
เขายังไม่เสร็จเลย
เอานี่ต่อยเลย
อืออือมันเขามันเขาคิดว่ากลัวเหรอ
สวย เอาตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้แอะ
อะไรป้า
แอะแอะเอาต่อยมันเลย
อืออือได้แล้ว
เลเวลเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่ก่อนนี้เราน่าจะฟาร์มจนถึงเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันลำบากมากเลยถ้าไม่มีผลปีศาจเดี๋ยวขอซื้อก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนมีอะไรให้ซื้อบ้างนี่มี random ผลปีศาจด้วยคนใช้ หนึ่งพัน Robux แล้วก็ Legendary Sword หนึ่งพัน Robux ไหนลองซื้อมาก่อนเดี๋ยวหาแป๊บปั๊บปั๊บโอเคซื้อละอู้เกมรีมีเดี๋ยวมาดูนี่เขามีดาบที่เทพที่สุดในโลกด้วยเป็นไงหล่อเท่ปะ
เอ้ยหล่อเท่เลย
นี่โอ้โหดาบใหญ่กว่าตัวอีกโมเดลดาบคุ้นๆเว้ย มันมาจากแบบไหนเลยโอ้แล้วดูท่าเดินไปไปมาดูดิมันจะเร็วกว่าเดิมไหม อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ย โคตรแรงสองที่แตกเลยมี
จริงเหรอ
หมายถึงเขาเนี่ยจะแตกแล้ว กูจะตายแล้วเนี่ย
<laughs>
แล้วมอน warp ได้มอนมึงโปรปะเนี่ย What do you mean bro
อะไรครับเนี่ย
มัน warp ได้ด้วยมอนอะโอเค ไปมีเราจะไปสุ่มผลปีศาจกันดีกว่าผลปีศาจเกมนี้นะครับมันจะเกิดทุกๆประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่ามั้งเออนั่นแหละนะครับแต่ว่าแน่นอนเราใช้พลังเทพทูนะครับในการนะหาผลปีศาจนะครับเดี๋ยวเขาจะสุ่มก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้มีสุ่มต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้ผลที่ดีกว่ากันรู้จักผลปีศาจปะเนี่ย
ไม่รู้จัก
อ้าว ชิบหายแล้วไง
<laughs>
<laughs> ผลปีศาจคือผลไม้ที่มีพลังพิเศษเออนั่นแหละแค่นั้นแหละมันจะมีพวกผลแสงผลลาวาอะไรพวกเนี้ยถ้าได้ผลไฟก็จะใช้พลังไฟได้ประมาณนั้นมา
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวเขาเปิดให้ดูเลยว่ามีผลอะไรบ้างตอนนี้จะมีผลโอ้เยอะเลยแหละช่างมันเถอะ <laughs> มากดมาที่ shop เดี๋ยวเขาจะสุ่มก่อนนะ Devil Fruit จัดไปไฟกระพริบ โอเคสุ่มมาแล้วโอ้ยเขาได้ฟินิกซ์นี่ผลฟินิกซ์รู้จักปะรู้จักฟินิกซ์เหรอ
ไม่รู้จัก
เอ้าไม่รู้จักนกฟินิกซ์ได้ไงรู้จักนกฟินิกซ์เหรอ
เออ <chuckles> แล้วเจอนกฟีนิกซ์อ่ะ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 
อ๋อ เขากินผลปีศาจไงต้องตายก่อนหนึ่งรอบเขาถือได้ว่าเป็นผลที่แรงมากๆเลยนะผลฟินิกซ์เนี่ยมันไม่มีหน้า
อ้าว
skill บอกเลยเหรอ
รอเทเลย
มันไม่มีหน้า skill บอกอะไรเลยอ่ะอ๋อนี่ไงมีมีมันต้องอัพยี่สิบห้าแล้วก็ซอสต้องอัพห้าสิบถึงจะมี skill Dark Blade นะทุกคนแล้วก็ฟินิกซ์จะมี แซด เอ็กซ์ ซี วี นะครับ เดี๋ยวดูก่อนอัพ stat ก่อนเราต้องใช้สิบห้าโอเคเขาสุ่มได้ผลฟินิกซ์เดี๋ยวเขาจะให้มีสุ่มบ้างโอเคจัดเลย กดไปที่ shop เลยมี นี่นะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเต้ Devil Fruit นะหวังว่าจะได้ผลที่เทพกับผมละกัน จัดเลยจัดเลย เอาแล้วกดแล้วทุกคน
กลับแล้วนะ กลับแล้วนะ
เอาแล้วมาแล้วอ่าโอเคอุ้ยผล love เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันเหมาะกับธีมมีมากเลยผล love มันเป็นสีชมพู <laughs> What เฮ้ยมันเข้ากันเกินไปละ ไหนกดดูดิ ผล love เนี่ยโอ้
เอ้ย
สีชมพูสีชมพูเฉยเลยดูทุกคนอะไรกันครับเนี่ย หรือว่าเกมนี้เราต้องแต่งธีมให้เข้ากับอะไรแบบนั้นเหรอมันถึงจะได้โอเคกินเลยกดกินมาแล้วมาแล้วไหนลองใช้ skill ดูกด Z มั้งถ้าใช้ skill
ไปแล้ว อ่ะ <chuckles> ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ถ้า Z ไม่มีท่า X ไม่มีมีท่า C เฉยๆมีอยู่ท่าเดียวมีก็ถือว่าเป็นผลที่เกลือพอสมควรเลยเนี่ยมีอยู่ท่าเดียวผู้พัฒนาแม่งทำอยู่ท่าเดียวสงสัยจะทำไม่ทันเหมือนมีก็เหมือนไม่มีอ่ะตอนเนี้ยนะครับเออผลปีศาจของมีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาแบกเอง
<laughs> เยี่ยม ไปเลย
เราจะไปเกาะไหนดีเราจะอยู่เกาะเดิมปะเนี่ยเราจะไปขี่เรือล่องเรือกันดีกว่าเขามีเรือสุดเทพด้วยเดี๋ยวพาไปเที่ยวเอ้ยนี่ใช่เลย
อุ้ยเกินเกิน
นี่เรือเขา เป็นเรือลงศพขึ้นมาเลย
ได้เหรอขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้เออนั่งเลยนั่งนั่งเออยืนไว้ไงแหละเฮ้ยเกาะนี้มันไม่มีมอนเลยเนี่ย มันคือเกาะอะไรอะไปดูดิเฮ้ยลืมไปว่าผลปีศาจลงน้ำไม่ได้นะ
อ้า
ผลปีศาจจะว่ายน้ำไม่ได้ กด Q ในการใช้โซได้ทุกคนนี่นี่มันโดฟามิงโก้นี่เลย ญาติหมี ดูดิแต่งตัวเหมือนกันเลยเนี่ย
มัน
เป็นไง
เขาเขาเป็นแฝดกันหรือเปล่าใช่ใช่
ไอ้นี่ไงมัน random ได้เนี่ย random devil fruit โอ้ห้าแสนเบลีขึ้นเรือเลยครับน้อง ขี่ปะ
ว้า
ขี่ปะขี่ปะ
เร็วเร็วไม่เอาไม่เอา
ลองขี่ดู ขี่ได้ปะ
เรือคว่ำเดี๋ยวเรือคว่ำไม่กิน
เรือไม่คว่ำมันจะคว่ำได้ไง
โอ้ย
แล้วอย่าลงน้ำดิเฮ้ย
ตกน้ำตกน้
ลองขึ้นดูขึ้นดูเออไปเลยไปเลย
ำอ๋อ ไปเลย
มีจะไปไหนไปเลย พาไปเลย ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ขึ้นมาได้แล้วครับ ขึ้นมาเลย <laughs> กล้องเหมือนจะบั๊กไปแล้ว <laughs> เกมดีจริงๆเลย เกมเนี้ย นี่อู้ดูดูดูนะ ปีก พี เอ็น จี <laughs> ปีก พี เอ็น จี โอ้ อุ้ย damage ก็ โคตรเบาเลย ลุมมาเลย นี่มีเกาะลอยฟ้าด้วยทุกคนนะเกาะลอยฟ้าเห็นไหมมี
ไหนอะไหนอะ
อ่าน่าหันไปทางทางทางขวาน่ะ ไปครับผมเราจะพาเด็กไปทัศนศึกษา
อ้า
<laughs> เด็กเด็กจะจมน้ำตายก่อนแล้วฮะทุกคน โอ้ว่าชาตินี้คงจะไปไม่ถึง ไปเราจะไปเกาะลอยฟ้าเห็นไหมด้านหน้านั่นน่ะมันต้องขึ้น knock up steam ก่อน เราต้องขึ้นลิฟต์ก่อนถึงจะขึ้นไปบนเกาะนั้นได้ นี่ลิฟต์แบบใหม่ ต้องใช้น้ำ ขึ้นไปเลยยูฮูอุ้ยจอด ขึ้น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 นี่เป็นไง
โอ้ย
หล่อที่สกายเปียนะเกาะนี้ชื่อสกายเปีย เกาะลอยฟ้านั่นเอง ว้าวถึงแล้วเป็นไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยโอ้ยเอาเอามีเอามีเอาเฮ้ยหาย
แก้ว แก้ว เข้าตอง
เอา หายไปแล้ว
เข้าตองเข้าตอง
จะลงไปช่วย ลงไปช่วยแล้ว ลงไปช่วยแล้ว
ตายจะตายตายตายแน่แน่ตายแน่แน่ตายแน่แน่
ไม่ตายหรอกไม่ตาย อยู่ ไม่อะ อะ อะอ้าว
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป